ตูตาตูตาเธอดูสองคนนั่นสิ อุ๊ย บางคนนะตึง บางคนนะแฟบแฟบ อื้อหือ เห็นแล้วอยากกินไอติมจัง
เฮ้ย เธอ รู้ไหม ตะกี้เธอคุกคามทางเพศผู้ชายนะ เดี๋ยวนี้เค้ามี พรบ.คุ้มครองแล้วน่ะ
ฮะ จริงดิ เรื่องกินไอติมเนี่ยนะ
ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ มีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญา ในข้อหาคุกคามทางเพศครับ อยากจะให้ทุกคนนะครับรับรู้รับทราบกันนะครับว่ามี ห้า พฤติกรรมนะครับที่จะเข้าข่ายคุกคามทางเพศ ผิดกฎหมายอาญา มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปฟังกันครับ
หนึ่ง ทางวาจา ท่าทาง เช่น พูดแซว วิจารณ์หุ่น จ้องมอง ผิวปาก มีโทษจำคุก หนึ่ง ปี ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท
สอง ทางออนไลน์ เช่น แชทหื่น ส่งรูปโป๊ คอมเมนต์คุกคาม มีโทษคุก สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท
สาม ทางร่างกาย แตะจับลูบคลำโดยไม่ยินยอม คุก หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท
สี่ ใช้อำนาจข่ม ไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชา ถ้าหากคุกคามทางเพศแล้วใช้อำนาจข่มมิให้ไปแจ้งใคร มิให้แจ้งความ โทษจำคุก สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท
ห้า กระทำต่อเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี ไม่ว่าเด็กคนนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม จำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทครับ
การคุกคามทางเพศไม่ใช่เรื่องล้อเล่นอีกต่อไปแล้วนะครับ กฎหมายอาญาระบุโทษไว้ชัดเจนเลยนะครับ และใครนะครับที่ตกเป็นเหยื่อของการคุกคามทางเพศนะครับ สามารถดำเนินคดีเอาให้ถึงที่สุดเลยครับผม